สวัสดีครับผมคือ bay riffer และนี่คือ Mafia 3 part ที่ 10 แล้วว้าวเย่ไม่เล่นมุกคำผิดแล้วก็ไม่เล่นมุกคำผวนด้วยเอานี้เราจะมาโฟกัสที่เนื้อเรื่องเป็นหลักเราไม่ได้มาเล่นตลกคาเฟ่ให้ดู part นี้จะเครียดมากบอกเลยอี เบิร์กมาแล้ว หลังจากที่เคลียร์ปัญหาให้เบิร์กแคสซานดราและวีโต้ แต่ละคนตอนนี้มาเป็นพลพรรคของลินคอนเครพี่บวย แน่นอนเป็นมาเฟียต้องพกปืนเพราะมันพร้อมจะหักกันอยู่ตลอดเวลา
You think I forgot what you did?
คิดเหรอว่าฉันจะลืมสิ่งที่นายเคย ทำ
You can blame Marcano all you want, but it was your men who ambushed us.
อยากจะโทษ ไอ้มาคาโน่เท่าไหร่ก็เชิญแต่คนของนายเป็นคนมาถล่มพวกเรา คนของผมแค่ทำตามคำสั่ง
We got rules.
พวกเรามีกฎเกณฑ์
Not my fucking problem that you people don't understand it.
ไม่ใช่ ปัญหาของผม ที่คนอย่างพวกคุณไม่มีวันเข้าใจ
Yeah, well, I'm about to make it your fucking problem.
ฉันนี่แหละจะทำให้เป็นปัญหา เอง
What shit is this then?
มีเรื่องเหี้ยอะไรกันอีก
If it ain't the city's favorite pot-licking donkey, Thomas Burke.
โอ้ โห ไอ้อ้วนเลื้อนประจำเมืองโทมัสเบิร์กนี่หว่า
Did you just say that?
มึงด่าใครอ้วนฮะ
Put the gun down, Burke.
วางปืนลงเดี๋ยวนี้เบิร์ก มาถึงก็หัวร้อนเลยแม่งจะล่อวีโต้วีโต้ก็กวนตีนเนาะ <laughs> ดูมันทำ
It's gonna take all four of us to bring down Marcano, so I don't want any more of this stupid bullshit.
เราทั้งสี่คนต้องร่วมมือ กันเพื่อล้มมา คาโน่ อย่ามากัดกันเองแบบนี้มันโง่สิ้นดี
Bring down Marcano.
ล้มมาคา โน่งั้นเหรอไอ้สองตัวนี้เคยทำงานให้มาคาโน่
These two used to work for Marcano.
นะเว้ยและไอ้หมอ
And this one?
นี่
Do you know how many of my men this Bernard killed because Marcano told him to?
คนของฉัน จำนวนไม่น้อย ต้องมาตายเพราะมัน เพียงเพราะ ไอ้มาคาโน่สั่งให้มันทำ fuck มัน
Fuck him and fuck you if you think I'm ever gonna trust these
และ fuck มึงถ้าคิด ว่ากูจะเชื่อใจไอ้
Hey, get the
two.
สองตัวนี้ถ้าเจ๊ไม่
fuck out then. There's no sweat off my ass.
พอใจก็ไปไกลๆจะมาบ่นอะไรไม่เชื่อใจมันเหรอก็
You don't trust him?
ดี
Because I don't trust anyone.
เพราะผมไม่เชื่อใจใครทั้งนั้นแหละแต่ความจริงก็คือผมเป็นคนปราบปรามพวกบาร์บีเอรี่
That doesn't change the fact that I destroyed Barbieri's operations, killed Doucette and those other redneck motherfuckers, and saved your ass from Greco's men.
ทั้งหมด ฆ่าดูเซตแล้วก็พวก redneck หัวควยและผมก็ช่วยชีวิตลุงออกมาจากพวกเกร โค
So here's what you need to decide right fucking here and now.
เพราะฉะนั้นตอนนี้พวกมึงจง ตัดสินใจเดี๋ยว นี้
Either fall in line or get the fuck out.
ว่าจะร่วม มือกันดีๆ หรือไป ไกลๆส้นตีนแต่จง
Just know,
รู้ไว้
second you step out that door, your name's getting added to my list,
ทันทีที่ใครก้าวออก ไปจากประตูนั่น ชื่อของพวกมึง จะอยู่ใน hit list ของกูทันทีต่อจากชื่อไอ้มาคาโน่เลย
right beneath Marcano's.
มันต้องเจออย่างนี้จะเลิกกัดกันได้หรือยัง
Now,
เอาละ
if we're all done acting like goddamn children, let's go over the plan.
ทีนี้ก็เลิกทะเลาะ กันเป็นเด็กๆได้แล้ว แล้วมาเริ่มแผนกันดีกว่า ต้องใช้ไม้แข็งเข้ารูปไอ้พวกมาเฟียพวกนี้ เย้เคมาเป็นบัญชี ชื่ออย่างกับ PowerPoint ถ้าเราจะกวาดล้างองค์กรใหญ่
In order to bring down an organization the size of Marcano's, we need to eliminate the people at the base and work our way up.
อย่างของมาคาโน่ เราต้องกำจัดตัวเล็ก รากฐานของมันก่อน แล้วค่อยไล่ไปที่ตัวหัวหน้าเหมือนที่ผมเคยทำในเวียดนาม
It's the same thing I did in Nam.
I know the military filled your noggin with all manner of tactics and schemes, but let's not overthink this shit.
กูรู้ พวกทหารมันเกาะหูมึงแค่เรื่องแท็กติกกับกลยุทธ์ แต่ อย่าคิดมากให้แม่งเปลืองสมองเลย
Say we go out to his house and shoot him.
กูว่า เราไปหามันที่บ้านและยิงมัน ทิ้งซะ
Shouldn't take more than an hour or so,
ใช้เวลาไม่เกิน1 ชั่วโมง
depending on traffic.
ขึ้นอยู่กับว่าตอนไปรถติด
And what you think gonna happen after?
แค่ไหนหลังจากนั้นจะเกิดอะไรต่อ ล่ะ
Everybody else just gonna lay down and die, you stupid ass motherfucker?
ทุกคน จะนอนตายกันนิ่งๆอย่างนั้นเห รอไอ้สมองหมาปัญญาควาย หุบปากซะอีดำแคสซานดราพูด
Cassandra's right!
ถูก
Just killing Marcano doesn't get us anywhere.
ถ้าฆ่ามันด้วยวิธีนั้นเราจะไม่ได้อะไรจากมัน เลย
One of his brothers will take over and we're right back where we started.
พี่น้องมันอาจจะขึ้นมาดูแลแทนแล้วเราต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่เพราะฉะนั้น
So,
อย่างแรก
first, we go after his lieutenants.
เราฆ่าทหารของมันก่อน
Then, once they're killed, we seize their territory and move on to the capos.
พอมัน ตายเราก็ยึด เขตของมัน แล้วก็ไปเก็บพวกระดับคาโป้
Once the lieutenants and the capos are killed,
ทันทีที่พวกเบี้ยล่างตายหาหมดแล้ว
Marcano will be isolated and alone.
ไอ้มา คาโน่จะกลายเป็นหมาหัวเน่าทันที
And that's when we go after him.
ถึง เวลานั้น เราค่อยไปฆ่ามัน
Hold on. What happens to those territories we get from Marcano's guys?
เดี๋ยวก่อนนะ แล้วเขตที่เรายึดได้จาก พวกมาคาโน่ล่ะจะเอายังไง
Once
In our hands.
พอมันอยู่ในมือพวกเรา
I'll decide who gets to run the day-to-day.
ผมจะเป็นคนตัดสินใจเองว่าควรจะมอบหมายให้ใครดูแล
I give you a district, you get the rackets and everything else.
ถ้าผม มอบหมายให้ใคร คนนั้นจะได้กิจการและทุก สิ่งอย่างแต่คนนั้นมีหน้าที่ต้องคุมเอาไว้ให้
But I'm also counting on you to hold
อยู่
Keep that bastard from reclaiming it.
อย่าให้มันยึดคืนไปได้
One last thing.
เรื่องสุดท้าย
Y'all know that building that's going up across the lake?
มี ใครรู้เรื่องตึกที่กำลังสร้างตรงทะเลสาบนั้นไหม
Hmm? He's building a casino.
มันกำลังสร้างบ่อนคาสิโน อ่ะ เอาไปดู มาพร้อม รูปเลย
Marcano's constructing this so we can go legit.
มาคาโน่กำลังสร้างมันและทำให้มันถูกกฎหมาย เงินของมันทั้งหมดถูกเอาไปทุ่มทุนสร้างตึกนั้น
All his money's tied up into that thing, so once he figures out what we're up to, it'll limit his options.
ทันที ที่มันรู้ว่าแผนของเราคืออะไรการตัดสินใจของ
More importantly, it's an emotional attachment.
มันจะมีขีดจำกัด เราจะเล่นสงครามประสาทกับมัน
Emotions make people irrational,
สภาวะทางอารมณ์จะทำให้คนไร้เหตุผลและโลภ
greedy. So that's where we hit him.
เราจะเล่นงานมันด้วยสิ่งนี้
Right in the goddamn heart.
แทงลึกๆทะลุถึงหัวใจ เป็นแผนที่ดี จิตวิทยาสงครามที่ถูกฝึกมาจาก CIA แน่นอนนะครับ จอห์นโดโนแวนดักฟังอยู่ รถแม่งเหมือนรถขายไอติมเลย ไอ้สองคนนี้มันเตรียมแผนกันไว้แล้ว
Hey,
เฮ้ย
nice speech.
พูดได้ดี
Think they bought it?
คิดว่ามันจะเชื่อกัน ไหม
Don't care.
ไม่รู้ ไม่ สน
They're all too greedy or pissed off at Marcano to back out now.
ไอ้พวกนี้มันแค้นมาคาโน่จนหน้า มืดตามัวเกินกว่าจะ ถอนตัวได้
At least until one of them decides to try the crown on for size.
พอจบเรื่องนี้ได้เกิดการชิงอำนาจกัน แน่
If it comes to that, I'll handle it.
ถ้าถึงเวลานั้นเดี๋ยวผมจัดการเอง
The photos were a nice start and all, but I'm gonna need some actionable intel on those lieutenants.
ภาพที่ให้มา จัดว่าแจ่มอยู่แต่ว่า ผมยังต้องการข้อมูลเพิ่มอีกข้อมูลส่วนตัว
Place of business, where I can find them, you name it.
สถานที่ธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย
The dossiers are nearly complete.
ได้เลยกำลังทำให้ อยู่
I'll be ready to move when you are.
คุณพร้อมเมื่อไหร่ผมส่งให้ทันที
I was also able to recruit some concerned citizens who are more than happy to share what they know about Sal's coalition of WOP assholes.
และผม ก็ได้มีโอกาสร่วมมือกับ พลเมืองดี ที่พร้อมจะแชร์ทุกข้อมูลที่รู้เกี่ยวกับเซลล์
Information on how to contact them will be included with the other intel.
ข้อมูลวิธี การติดต่อ จะใส่รวมไว้ให้เลยแล้วกัน
Appreciate it.
โอ้ขอบใจมาก
Sure you don't need a ride?
ให้ไปส่ง ไหม
I could do my own driving.
ไม่เป็นไรผมขับเองได้
Ooh.
วู้ไปแล้ว
And the systematic killing
<laughs> แผนการกวาดล้างที่เป็นระบบ
of Marcano's capos and lieutenants.
การสังหารคาโป้
That was part of the plan.
และพวกทหารเป็นส่วนหนึ่งของแผนด้วยหรือเปล่า
We ain't playing fucking patty cake, Christ.
นี่เราไม่ได้เล่นหมากเก็บกันนะเว้ยพระเจ้าช่วย
Look,
ฟังนะ
you want to bring somebody down,
ถ้าคุณ อยากจะล้มใครสัก คน
you destroy the foundation they're standing on.
คุณต้องทำลาย รากฐานที่เขายืนอยู่ตรงนั้น
It's the same basic op we ran over Nam.
พื้นฐานเดียวกับ ปฏิบัติการในเวียดนาม เฮ้ย อะไรวะเนี่ย What now ต่อไปนี้แผนที่จะมีภารกิจเสริมและภารกิจหลักอยู่รวมกันแค่ไปคุยกับจอห์นโดโนแวนก็จะได้ทำโอเค รับทราบ The Dead Stay Gone ต่อจากนี้ก็คงจะเป็นการเริ่มเกมล่านะครับ วางแผนกันเรียบร้อย จะทำการใหญ่แล้วเว้ย ยึดเขตไหนก่อนดี ฆ่า lieutenant ของมันก่อนนะครับ หรือพวกทหารลูกกระจอก ในตระกูลเดียวกันไอ้นี่ใกล้สุดไปนี่ก่อนแล้วกัน โคตรไกล เดี๋ยวได้มีตัด ไม่ต้องเดี๋ยวหรอกตัดแม่งเดี๋ยวนี้แหละ โอเค 1 2 3 สัตว์ โอ้ย กว่าจะมาถึง โคตรไกล รถแม่งก็อืดเหลือเกิน ไม่น่าขโมยคันนี้มาเลย ดำเนินเนื้อเรื่องมา10 part เพิ่งจะเข้าเรื่องตอน part 10 ปูซะยาวเลย โย่หวัดดี จอห์นโดโนแวนมาคุยกันหน่อย
I don't know how you people live down here.
ไม่รู้ว่าอยู่กันได้ยังไง นะแม่งโคตรร้อนเลยแล้วก็โคตร
It's hot, it's humid.
ชื้น
Most of the time it smells like the goddamn river.
ตั้งแต่ขับรถมา ถึงโคตรเหนียวตัว เลย
Smells all right to me.
ก็ปกตินี่ครับ
You know what it is?
รู้ไหม อะไร
It stinks of mud.
มันเป็นกลิ่นสาบโคลน
Wet,
เปียก แล้วก็เน่า
rotten mud. It's been buried down deep for way too fucking long.
ถูกฝังอยู่ใต้ดิน นาน ชิบหายเกินไปแล้ว จะมาหัวร้อนทำไมเนี่
The Mekong Delta had the same goddamn stench.
ย สามเหลี่ยมปากน้ำแม่โขงกลิ่นเดียวกันนี่แหละ เกลียดตั้งแต่ตอนนั้น
Hated it then,
และเกลียดตอนนี้ด้วย
hate it now.
So,
แล้วไง
What'd you find out?
เข้าเรื่องกันดีกว่าครับ
Franco Frank Pagani
แฟรงโกแฟรงค์ปากา นี
runs Tickfaw Harbor.
ดูแลทิกฟอร์ฮาร์เบอร์ อยู่
Reports up to Tommy Marcano,
หัวหน้ามันคือทอมมี่มาคา โน
and he has a ship called the Tanager, which he uses to smuggle shit in and out of the city.
และมันมีเรือที่ชื่อว่าเทน เนเจอร์ ที่ใช้ ลักลอบเอาของเข้าออก เมือง
For the past 8 months, he's been making regular trips to Bermuda.
8 เดือนที่แล้ว มันเดินเรือไปที่เบอร์มิวดา
What's in Bermuda?
ที่เบอร์มิวดามีอะไรเหรอครับ
<laughs> Not a goddamn thing.
<laughs> ไม่มีเชี่ย อะไรหรอก
He's really been going to Cuba.
จริงๆแล้วมันไปที่คิวบา
Marcano used to run the mob casinos down in Havana.
มาคาโนเคยคุมม็อบคาสิโน ที่ฮาวาน่า ผมสันนิษฐาน
My assumption is that Frank has been taking whatever's salvageable from the old casinos and bringing it back up here.
ว่าไอ้แฟรงค์มันพยายาม เก็บทุกอย่างที่พอ ใช้ได้จากคาสิโน เก่า และเอามาใช้ที่ นี่
That's a lot of effort to reuse some old tables and slot machines.
มันไม่ใช่ เรื่องง่ายที่จะขนโต๊ะและ slot machine เก่าๆมา ใช้
Gotta be something else going on.
มันน่าจะมีอย่างอื่นอีก
Fortunately, we can't walk up to Frank and ask him.
มันแย่ตรงที่เราเดิน เข้าไปถามมันตรงๆไม่ได้นี่แหละ
He's in Havana now and he isn't scheduled to be back anytime soon.
ตอนนี้มันอยู่ที่ฮา วาน่า และยังไม่รู้ว่าจะกลับมาตอนไหน
We gotta force him to change his travel plans.
งั้นเราต้องบังคับกดดันให้มันกลับมาซะแล้ว
Frank's businesses are centered around stolen cars and freight.
กิจการ ของแฟรงค์หลักๆมัน เกี่ยวกับรถขโมยและ เรือบรรทุก
Look for places that'll support that kind of activity.
ไปตาม สถานที่ที่เกี่ยวกับงานแบบนี้
Once you start taking them down,
พอคุณโค่นมันได้ มันกลับบ้านมา
he'll come home.
แน่นอน
All right.
จัดไป
I'll put a tap on the Coast Guard and let you know when the Tanager contacts them.
ผมจะไป ดักฟังงานเดินเรือ แล้วหาดูว่าเทนเนเจอร์มันติดต่อมาบ้างไหม เอาละเว้ย ได้เริ่มแผนทำการใหญ่แล้ว จอห์นโดโนแวนมีหน้าที่สอดแนมแผนเดินเรือครับว่ามันกลับมาตอนไหน ส่วนลินคอนมีหน้าที่กวนตีนให้มันกลับ ตัด โอ้ยกว่าจะถึง หารถยากชิบหาย
Hey, over here.
เฮ้ยทางนี้ Talk to Gina Kowalski
So you the scary motherfucker who gonna deal Junior Holland.
คุณสินะไอ้วาย ร้ายที่จะเล่นงานจูเนียร์ฮอลแลนด์
Nice to meet you too, lady.
จะไม่ ทักทายกันหน่อยเหรอครับคุณผู้ หญิง
Settle down. I don't mean anything by it.
ใจเย็น ฉันไม่ได้จะว่าอะไร
I'm Gina Kowalski.
ฉันชื่อจีน่าโควอสกี้
My old man and I used to boost cars with Junior before he decided to brain us and throw in with Marcano.
พ่อฉันและตัวฉันเคย ทำงานขโมย รถให้จูเนียร์มาก่อน ก่อนจะส่ง พวกเราไปทำงานให้กับมาคาโน่
I don't see your old man around.
นายพ่อคุณอยู่วะล่ะ
Died in a cell upstate round Easton.
ตายในคุกไปแล้ว
Oh.
โอ้
Sorry.
โทษที
He shouldn't have got caught.
ก็เขาดันโดนจับ
Junior's running cars out of the best old gas station round the way.
จูเนียร์มันมักจะเอารถมาจากปั๊มน้ำมันใหญ่ๆในเมืองนี่แหละ
Got some pros that come round with high-end rides.
บางทีก็ได้ รถหรูระดับ high-end มาไว้ในมือ
Hell, he even got a sideline bootlegging gasoline from the refinery.
และงานเสริมของมันก็คือ ลักลอบค้า น้ำมันเถื่อนที่ขโมยมาจาก โรงกลั่น
Where the car's going?
รถขโมย ถูกส่งไปที่ไหนก็เอามาปล่อย
He sells some here,
แถวนี้แหละ
but knowing how many nice new rides gone missing lately,
แต่เท่าที่ดูจากจำนวนรถ หายตามข่าวแล้ว
I'm guessing Junior's getting ready to run a bunch in a shipment out of town.
ฉันว่า จู เนียร์เตรียมปล่อยของรถใหญ่ในเมืองนี้แน่นอน
If he's got people out on the street, I'll get him to talk.
ถ้ามันส่งคนมา ดูแลกิจการ ผมจะไปสัมภาษณ์มัน
Maybe you can get word about the pros he's got working for him.
อาจจะได้เรื่อง มือดีที่ทำงานให้มันมา ด้วย
See you around, Gina.
ไว้เจอกันจีน่า
Boys don't scare easy, but you still need to get some of them to talk.
คนของ จูเนียร์ไม่ปอดแหก ง่ายๆหรอก แต่ยังไงคุณก็ต้องไปรีดความลับมาให้ได้ นั่นแหละงานของเรา ค่อยๆเริ่มนะครับ เหยื่อรายแรก ทอมมี่ มาคาโน โอเค ไกล ตัด เราจะยังไม่ล่าเหยื่อทันทีนะครับ เราต้องหาข่าวเกี่ยวกับกิจการอีกที่หนึ่งก่อน เพราะจอห์นโดโนแวนบอกว่ามันมี2ที่ งั้นส่อง2ที่พร้อมกันเลย ให้มันปรากฏในแผนที่เราก็จะเข้าไปทีเดียว เย้ เพื่อความรวดเร็ว
Tú, ven para acá.
ไง เข้ามาดิ มาคุย กัน
I think you've been waiting for me.
คุณรอผมอยู่ใช่ไหม
Yeah,
ใช่
Pablo Duarte,
พาโบล ดอ เต้
you with the company?
บริษัทส่งมาแล้ว
Not exactly.
ไม่เชิงนะ
That gonna be a problem?
มีปัญหาไหม ล่ะ
If you can help keep money from going to those communist bastards in Cuba,
ถ้า คุณช่วยไม่ให้เงินไป ถึงมือไอ้พวกคอมมิวนิสต์สารเลวในคิวบา
then no.
งั้นก็ไม่มีปัญหา
You with the Cuban Revolutionary Council?
อ๋อ คุณอยู่กับกอง ปฏิวัติคิวบาจริงด้วย
I made it through that
ผมอพยพหนีออกมาตอนปี
Back in 61, ended up here.
61 มาลงเอยที่ นี่
I still have connections, though.
ก็ยัง พอมีเส้นสายเหลืออยู่บ้าง เพราะอย่างนี้ผมเลยรู้งานขาย
It's how Frank Pagani's smuggling operation got on my radar.
ของเถื่อนของไอ้แฟรงค์พากานี่ทุกปี ก้าว
His man, Pops Holland, runs the freight yard.
คนของมันป๊อปส์ ฮอลแลนด์ ดูแล ท่าเรือ
Does a lot of business with Havana.
ทำธุรกิจหลายอย่างที่ฮาวาน่า
All that commie talk about common ownership is so much bullshit it's sickening.
ได้ยินมามากเกี่ยวกับพวกเรียกร้องสิทธิ ได้ยินแล้วกูจะอ้วก
Those hijos de puta only care about money.
พวกมันสนแต่เรื่องเงินเท่านั้นแหละ
Since losing River Row, Pops has had to resort to airdrops.
ตั้งแต่โดน ยึดริเวอร์โลไป ป๊อปส์มันก็หาแดกกับ airdrop
They move them around,
มันขนย้ายไปเรื่อย เพราะฉะนั้นคุณต้อง
so you'll have to find out where they're happening.
ไปสืบเอง ว่ามันเกิดขึ้น ที่ไหน
I'm sure Pops' people will be more than happy to help me out.
ผมแน่ใจ ว่าลูกสมุนของป๊อปส์ พร้อมจะร่วมมือกับผมแน่นอน
I'll be back, Pablo.
เดี๋ยวผมกลับมานะพาโบล
Working for Pops Holland know what he's up to.
พวกสวะที่ ทำงานเป็นสมุนของป๊อปส์ ฮอลแลนด์
You're gonna need to get at them.
รู้ว่าเขาอยู่ไหน ลองไปถามดู ของนี้มันต้องบีบกันนะครับ โอเค ตัดมาอีกทีเช้าเลย คือเมื่อสักครู่ผมไปนอกรอบมานะครับ ไปไล่ทำลายธุรกิจมา เพราะมันเป็นธุรกิจเดิมๆที่แบบเหมือนใน part ก่อนๆนะที่คนดูจะเบื่อๆ ผมก็ไปเคลียร์มาซะจำนวนหนึ่ง gameplay จะได้ไม่ยืดเยื้อ
Time you slept?
ตัดมาเฉพาะตอนบุกสถานที่ใหญ่ๆดีกว่า
3 days. Feel like I'm about to keel over.
โอเคข้างในมีคน
No one said you couldn't grab a warm piece of goose for a night.
มองไม่เห็น ต้องเห็นก่อน
And risk getting busted by the federales.
เห็นแล้ว นั่งทำอะไรกันวะ เฮ้ย เชี่ย ชิบหายโผล่หัวเยอะไป
He's here!
เวยเอ้ย ตอนกลางวันกูไม่พรางตัวลืมไป กูเป็นไอ้มืด กูเนียนกับความมืดได้เท่านั้น stealth แตกตั้งแต่ทางเข้า เอาวะ บูล้างผลาญเลยก็ได้ แจกเรียงหัวเลย หัวละเม็ด เอ้ย เอาละ ยิงต่อสู้ ยิงต่อสู้ กู one man army อยู่แล้ว มึงเข้ามันเลย อยู่ไกลเกินไป เราต้องประชิดอีกนิดนึง ให้อยู่ในระยะยิงหวังผล โอเค reload ให้พร้อม เก็บก่อน โดดเข้าไป เฮ้ย ซ้ายตัวหนึ่ง วิ่ง เฮ้ย หลบแบบดิจิตอล เข้าละ 1 2 3 ง้างแล้ว ขวาคอเสื้อ ทิ่มหน้าเข้าไป ยังกับแมนฮัน เฮ้ย Molotov Molotov อะไรเว้ย ปา Molotov วะวิ่งใส่ 1 2 3 ง้างแล้ว ขวาคอเสื้อ ทิ่มอก ทิ่มหน้า อ่อยซ้ำ โคตรเดือด ไปโกรธใครมาวะเนี่ย เฮ้ย Molotov อีกแล้ว ถ้าได้ยินใครตะโกน Molotov นี่เตรียมย้าย cover เลย headshot เต็มๆ มา 1 2 3 4 5เฮียเกือบหมดแม็ก บางตัวแม่งเหนียวนะครับ แดกกระสุนเยอะ ไอ้พวกนี้กินจุ ปืนเราลูกไม่ดกซะด้วย 7 นัดเอง มี frame rate ตกเล็กน้อย ขออภัยด้วย อ่ะเชี่ยตกอีกแล้วไม่เอานะ แม่งชอบมาตกตอนบู๊ด้วยนะ ตอนขับรถเนี่ยไม่ตก เดี๋ยวดูมันดูมัน เหมือนแกล้งกูอะ
Waste him.
โอ้โห อุตส่าห์ไปอัพคอมมา เมื่อไหร่จะออก patch มาแก้วะเนี่ย เป็นความผิดกูหรือความผิดมึง มึงแอดมินปะเนี่ย ข้างบน เอาระเบิดขว้างแม่ง ลองดู ดิสลักนานพอปะโอ้ไประเบิดข้างล่างแทน แผนนี้ไม่ work เก็บแม่งเลย อย่าเกิน2 เม็ด เฮ้ย Molotov หลบเร็ว เฮ้ย ระเบียง 1 2 3 อุ้ยเชี่ยแม่งยิงสวน โอเค เก็บได้ตัวหนึ่ง ไอตัวหัวหน้าอยู่ข้างบน เฮ้ย แม่งยิงลงมา ยิงยิงยิงแม่งหลังกำบัง
Pin him down. Swiss cheese.
โอ้ยไม่ work ว่ะกำบังนี้ย้ายเร็ว
It's all here.
โอเค
Let's go.
บนตายเชี่ยไม่ตายโดนแขนคราวนี้ละหัวเต็มๆระยะกลางแบบนี้ต้อง Assault Rifle AK47 จากบ้าน เบิร์ก
Stay out of my way.
สังเวยศพแรก เฮ้ยขวาสะพาน เฉียตายปะวะนะไม่รู้ยิงหยอดไปก่อน วิ่งมาคนนึง
Hit him from the other side.
วิ่งมาขวา หลังกำแพง ชาร์จเลย ตายซะนี่ยิงจากเอว
That's him. Let's go.
เฮ้ยลุยลุยลุยโอ้ยวิ่งเร็ววิ่งเร็วเชี่ยเอ้ยลนลนกูลน
Like the taste of my...
ซ่อมด่วน โอเคทันอยู่หน้า หัวใจตายซะเย้
Cover me while I reload.
แหก แม่งเอ้ย AK กูหมดแล้วกระสุนหมดอย่างไว ตายตายเฮ้ย Molotov หลบ
Spotted one, boys.
ไม่โดนอีก เร็ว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 คิดเร็วทำเร็วย้ายเฮ้ยหลบ แหมมาแล้วมาแล้วอย่าโดนล้อมทำอะไรก็ได้อย่าโดนล้อม
Cover.
ย้ายด่วนเฮ้ย
Circle round him.
อะไรมึงถังเลยเฮ้ยมาแล้ว1 2 3ปิดบัญชี
Feed you to my fucking
พักยิงหน้าหงายตกน้ำไปเลย
hell yeah.
มึงด้วยมึงก็ด้วยหลอนอะไรมึงโดนตรงไข่เต็มๆเลยเมื่อกี้ <laughs> เฮ้ยถังระเบิดนี่วะ
Fucker's coming for us.
ยิงถังที่วะ มันอยู่ไกลถังกันไป
Dead asshole, 12 o'clock.
กูเข้าไปบว กดีกว่า เฮ้ยมึงไปยืนตรงนั้นได้ไงวะเอาเชี่ยตกน้ำทั้ง
God damn it!
คู่
You never see it coming.
ชิบหายแล้วยิงควักปืนไม่ได้ด้วยนะ ขึ้นฝั่งเร็วขึ้นฝั่งเร็ว เฮ้ยไอเชี่ยไอเคแดกมันชิบหายแล้วเร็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 วเดี๋ยวแม่งแดกกูด้วย <laughs> เชี่ยบักอะไรวะนะเมื่อกี้ แม่งไปยืนตรงขอบขอบ ไอเคมาแดกดีนะกูไม่โดนลากไปแดกด้วย ทีนี้ก็เหลือมึงตัวเดียว อ้าวอ้าว เพลินสิแบบนี้ ประชิดตัว โผล่ไหมโผล่ไหมอ่ะ test ดูครับ ยิงเฮ้ย reload reload เข้าเลยเข้าเลยมึงโดนซะชาร์จแล้วต่อยกรามแตก ยิงซ้ำอีกสักทีเพื่อความชัวร์ โอเคเก็บตัวหัวหน้าได้เคลียร์ไป 15,000ทำยอดได้ครบแล้วกลับไปคุยกับพาโบรได้ ตัด
See.
How you doing?
ถึงอย่างรวดเร็ว
Holland's not getting any more cargo out to Cuba.
ผมเก็บมัน เรียบร้อยแล้ว
Good.
มาคุยกันหน่อย จัดไป
You somehow managed to piss off both the communists and the gangsters.
คุณไปยั่วโมโหพวกคอมมิวนิสต์กับเด็กแก๊ง ได้ข่าวมาว่าป๊อปฮอล
Word is Pops Holland is seriously fucked thanks to you.
แลนด์กำลังงาน เข้าขอบคุณ มึงมาก
Best way to make a crook squirm is to hurt his money.
วิธีที่ ทำให้โจรดิ้นได้ดีที่สุดคือต้องไปปล้นเงินของมัน
Huh, yeah. I heard Frank Pagani told Pops to give his ass back to the freight yard.
ผมได้ข่าวมา ว่าแฟ รงค์พากานี่ สั่งให้ป๊อป กลับไปดูแลงาน ท่าเรือ
Pops isn't going anywhere until you're dealt with.
ป๊อปไปไหนไม่ได้จนกว่าจะเก็บมึงได้
I understand he's a hard motherfucker.
กูต้องเตือนไว้ก่อนว่าไอ้นี่มันอึดมาก
He's a survivor.
มันเอาตัวรอด เก่ง
Thanks for looking out, Pablo.
ขอบคุณที่ช่วยนะพาโบร
But I dealt with a lot worse than Pops.
ผมเจออะไรมาหนักกว่ามันเยอะ <laughs> ไม่รู้ซะแล้ว ไปเก็บมันดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไปเคลียร์ธุรกิจรถตัด ผมยังเหลือ damage ที่ต้องทำลายธุรกิจขโมยรถอยู่นะครับอีก 9,000 กว่า และที่นี่คือที่สุดท้ายที่ใหญ่ที่สุด ก่อนหน้านี้ผมไปนอกรอบมาแล้ว เพื่อความรวดเร็วของคนดูนะครับ เสพแต่เนื้อเรื่อง โอเค วิ่งเข้าไปชาร์จเลยดีไหมเนี่ย จัดสิครับรออะไร
Fuck you
ไอเชี่ยกดผิด ต้องกด F ไม่ใช่กด Q ปะโถเอ้ย มึงผลักกูทำไม มึงอยากตายใช่ไหม
Christmas coming!
ทิ่มแม่งเลย ไหนมึงยิงใครฮะ มึงยิงใคร มึงยิงใคร ล่วงไปซะ ข้างในเพียบเลย โอ้โห เก็บโต๊ะริมก่อนแล้วกัน ถังไม่ระเบิด เชี่ยยิงไม่โดน โดนละคราวนี้ รัศมีระเบิดมันไม่ไกลอีก เชี่ยเอ้ย อย่าให้ด่วน ความแตกจนได้ จะวิ่งไปเชือดแบบจอห์นวิกซะหน่อย เฮ้ยดังมุม 1 2หยอดเข้าไส้ตายหา ข้างหน้า 1 2 3 4 หมดแม็กพอดี ซ้ายเข้าเก็บรถเร็ว 1 2 3 เข้าจุดตาย โอเค ไป เปลี่ยนซอง แม็กสุดท้าย 2 นัดเศษปัดทิ้ง น่าจะพออยู่ยิงหยอดหยอด ยิงอย่างพอเพียง let's go รถเพียบเลย เดี๋ยวค่อยระเบิด ต้องจัดการบุคลากรของพวกมันก่อน หลังกำแพง ออกมาเดินไปข้างนอก โอเค ไม่เป็นไร ช่างมัน
Reload! Spotted one, boys!
คิวตัวหน้าก่อนเลย ไว้เลยมึง ยิงไม่โดนละเซอุ้ย โดนแล้ว โดนแล้ว
First cut's mine.
มึงสาดมา ยิงแสกหน้า
Well, I'm on to you, buddy.
แหมมีหลบมีหลบคุยอะไรล่ะตาย
Going out!
เฮ้ย อะไรวะ โมโลทอฟวะ
Get him the fuck
เฮ้ยไม่เอาโมโลทอฟหนีก่อน
This is the way
มึงทะลึ่งแล้ว reload
back, goddammit!
เข้ามา เข้ามา ไม่เข้าใช่ไหม ไม่เข้างั้นกูเข้านะ เชือดแม่งเลย เรียบร้อย หมดไหม ใครร้องเชียร์อะไรวะ มึงโดนจิ้มตายตั้งนานแล้ว ความรู้สึกช้าเนาะ <laughs> โอเค ทีนี้ก็ระเบิดรถในที่แห่งนี้ซะ ก็น่าจะเกลี้ยงแล้วล่ะ ทำลายกิจการให้ตัวหัวหน้าลงมาดูแล เฮ้ย ใกล้ไป ใกล้ไป เดี๋ยวโดนระเบิดไปด้วย เอ้า ไอ้ห่าลาก ไม่เป็นไรเลยเหรอ ระเบิดมือกูหมดแล้วด้วย ทำไงดี สงสัยต้องสาด อุ้ย ใกล้ไป damage complete โอเค กูมีไวอาก้า พกมา3หลอด นะ อีกถังหนึ่ง จัดไปครับผม พระเอกที่ดีต้องหันหลังให้ระเบิด คงคอนเซปต์เดิมไว้เสมอ ภารกิจทำลายล้าง สนุกดีจริงๆ ทีนี้ก็ไปคุยกับจีน่าได้ละ แต่เหลืออีกคันหนึ่งว่ะ จะเอาไปขับเล่นหรือทำลายทิ้ง ทำลายทิ้งดีกว่า เฮ้ยไม่เอา ปืนสั้น เปลือง เฮ้ย ปืนกูก็เปลือง เอาปืนศัตรูดีกว่า ยิงแล้วทิ้งไปเลย เออ ทิ้งไว้ แล้วหยิบปืนแล้วขึ้นมา โอเค เท่าทุน เก็บเงินมา 875 เก็บ 3,800 โอ้ย ได้เยอะเว้ย มีเงินซื้อปืนละ เดี๋ยวไปซื้อปืนช่วงท้ายๆ ไปหาจีน่า ตัด มาถึงยังรวดเร็ว มันต้องใช้วิธีนี้แหละไม่งั้นยืดเยื้อชิบหาย
Looking pretty fucked now, isn't he?
จูเนียร์ชิบหายไปหมดแล้วอ๋อแน่นอน ฝีมือกูเอง
You got that little speed freak Junior studied up, I hear.
ได้ข่าวว่าไปกวน ตีนจูเนียร์มาพอสมควรเลยเนี่ย
Didn't plan on doing any less.
อยากจะทำมากกว่านี้
An old friend with an ear out at the best on
<laughs> เพื่อนเก่าของฉัน ไปดักฟังมา
say Junior come blowing through and making everybody's life a living hell.
ได้ข่าวว่า จูเนียร์ กลับ มาเล่นงานลูกน้องมาทุกคนเลย
And he won't leave until he can get the business right.
และมันจะไม่ไป จนกว่าธุรกิจมันจะกลับมาเหมือนเดิม
Never heard of Junior Holland being so dang motivated.
ไม่เคยเห็น จูเนียร์ฮอลแลนด์กระตือรือร้นขนาดนี้มาก่อน เลย ถ้าทำงานให้แซมมาคาโน่
Think you have to kick up to Sal Marcano? That'll light a fire under your ass.
นี่แหละไฟ ล้นก้นของแท้
That and all the speed he's on.
ใช่ ถึงคราวเคราะห์ของจริง เลย
When you whip his ass,
ถ้าได้ตัวมัน
tell him he shouldn't have messed with Gina Kowalski.
ฝากบอกด้วย ว่าอย่ามาซ่ากับจีน่าคาวอสกี้
I'll catch you later, Gina.
<laughs> ได้เลยเดี๋ยวไว้เจอกันจีน่า ขอบคุณมากครับเจมืดอัลโฟร ดูดบุหรี่อย่างสบายใจ โอเคเราต้องหารถสักคันละ Confront Jack Junior Holland เก็บตัวใหญ่กันเว้ย ไปเริ่มเลย เอาเชี่ยใครแจ้งตำรวจมาเนี่ย เอานึกว่าพวกมึงจีน่ายิงทิ้งยิงทิ้ง1 2 3 4 5หลังแอนไป โอเครีบเพ่นก่อนพ่อมึงจะมา ไกลตัด ถึงแล้วเว้ยปั๊มน้ำมันที่จีน่าพูดถึง มาจัดหนักหัวหน้ามาเฟียกันดีกว่า <laughs> บูแม่งแต่ทางเข้านี่แหละสาดไปเลย <laughs> ไม่ต้องสงสัยแดกลูกตะกั่วไป วิ่งเข้ามา หงายท้อง ขวาเข้า หลังกำบัง เว้นซ้ายไว้เฮ้ยโอ้โหเผาตัวเองไม่น่าเลย <laughs> เฮ้ยไม่ต้องโทรแจ้งมาเฟียยิงกันเรื่องปกติ เปลี่ยนซ่องไป เฮ้ยเข้าซ้ายก่อนมี sentry เหมือนเห็น sentry แวบๆอ่ะเจอแล้ว ริมท่าเรือ ตายซะ sentry ให้อาหารไอ้เข้ไป มันอยู่ไกลช่างแม่งปล่อยไป ฉีดเฮียอะไรมึง เดี๋ยวมึงได้ชิบหายของจริงแน่นอน กูมาแล้วไอ้มืดมหาปลัย เฮ้ยไม่เห็นเว้ยไม่เห็นเว้ย เข้าไปทักทายมันใกล้ๆ nice and slow อุ้ยเชี่ยแขนสั้นไปเอาไหม1 2 3ง้าง ผลักลงไปเอาตีนค้ำแล้วยิงอัดเบ้าหน้า หงายถึงก็หงายเลยเหรอ สะเทือนใจมากเลยเฮ้ย sentry ยิงหน้าหงาย <laughs> อย่ามาเนียน กูรู้กูเห็น มีเนตรวงแหวน หลบหลังรถสปอร์ตเหรอครับ อุ้ยไม่ใช่หลังกำแพงนี่หว่า เดี๋ยวกูไปหา ความตายเดลิเวอรี่ส่งตรงถึงหน้าบ้านอ่ะไม่มาไม่ออกเฮ้ยออกแล้วออกแล้วมึงโดนซะจัดไปง้าง ล้มลงไป ตีนดัน ยิงอัดเบ้าหน้าเลือดไหลเป็นโลหิต รู้สึกประหารท่านี้เลือดมันจะเยอะกว่าเดิมทำแบบนี้ทีไรนอนจมกองเลือดทุกราย โอเคเก็บตัวหน้าก่อนแล้วกัน นอกจากไอตัวแดงๆนี่อาจจะมีตัวอื่นอยู่นะครับ ประมาทไม่ได้ มัน mark เฉพาะตัวที่เราเห็นแล้วเท่านั้น เปิดไป กูเห็นมึงวิ่งไปขวา นั่นไงอยู่ขวาจริงด้วยหวัดดีชาวโลก ตายซะ มึงก็ด้วย ไส้แตกเรียงตัว ย้ายเร็ว เกิดอะไรขึ้นตรงนั้นน่ะมีคนอยู่ขวา มึงยังจะงงอีกเหรอ ก็คนยิงกันไง กูไม่ได้มาตีกอล์ฟหรอกไอ้แซด หลังรถหลังรถ โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ ยิงหยอดรู เฮ้ยหลังเข้า ไหนวะ ไม่รู้สัตว์ไปก่อน นั่นไงเจอละ เจอตัวคนร้ายแล้ว หลบแป๊บ โผล่มาโผล่มาไอ้สัตว์ แน่แน่แน่มีหลบ หลบเหรอ ไม่รอดหรอก กระสุนจะหมด ดูดิมันใช้ปืนอะไร ไปเก็บกระสุนมันมา โอเค เยี่ยมมาก ฟีสกันไม่เอา AK ดีแล้ว กระสุนใช้ร่วมกันได้ เออ ดีเว้ย จะปีนขึ้นก็ได้นะตรงนั้นไม่เอาดีกว่า มันดักอยู่ เข้าทางเดิม แน่ โผล่มา ไม่โผล่ใช่ไหม ไม่โผล่กูเข้านะ โดน 1 2 3 มานี่ ล้มลงไป เอาตีนดำแล้ว ยิงแม่งเลย มาคุกเข่าดราม่าอะไรตรงนี้ฮะ สะเทือนใจซะเหลือเกิน เปลี่ยนซอง ฟีดเข้าลำกล้อง ready to rock นี่คือการประหารแบบภาคสนาม เฮ้ย มีตัวหลังตัวหนึ่ง เก็บหลังกันดีกว่า ไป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  ไถมันซะ เฮ้ย กล่องยา เปิดกล่องยา นอนดิ้น โอ้ย กว่าจะตายได้นะมึง ทุรนทุรายกว่าจะหมดลมหายใจ ทีนี้ก็เหลือไอ้ตัวหัวหน้า กับไอ้ลูกกระจอกไอ้หนึ่งนอ งานง่ายแล้วคราวนี้ เฮ้ย มือใครโผล่ กูเห็นนะ กูเห็นนะ มือโผล่มือมา ยิงแขน ยิงอก ตายห่าซะ รูเล็กๆ กูก็ยิงลอดเข้าไป <laughs> โผล่มา ไอ้ตัวหัวหน้า มึง จับไปใหญ่ จับไปใหญ่ 1 2 ยิงตัดกำลัง นั่นแหละ เซแล้ว เข้าไป มึงโดน จับ <laughs> ได้ตัวละ หาตัวยากจริงนะมึง ได้ข่าวว่าเก๋า ฆ่าหรือเก็บดีวะ เก็บไว้แล้วกัน
You at a crossroads, Junior.
ตัดสิน ใจซะจูเนียร์
You can come work for me.
จะทำงานให้กูดีๆ
Or
หรือว่า โอเค ได้ ปล่อยกู ที
sure thing.
ได้กูปล่อยอยู่แล้ว ปล่อยแบบรุนแรง เรียบร้อย Auto Theft Racket ธุรกิจขโมยรถนะครับ ถ้า assign ธุรกิจไหนให้กับ Underboss คนนั้นจะภักดีกับเรา อ๋อ โอเค งั้นในที่นี้เราคงเลือกแคสซานดราก่อนละกัน จัดไป แล้วเดี๋ยวที่เหลือผมจะลงวีโต้หมดเลย อยากสนิทกับวีโต้ ให้วีโต้พูดถึงโจเยอะๆส่งคนมาดูแลเขตทิกฟอร์
Can you spare some of your crew to hold Tick 4?
หน่อย
Yeah, okay.
เย่ได้ เลย
But if you asking me to commit the lives of my men here,
ถ้าจะให้ฉันส่งคนไปพลีชีพเพื่อนาย
then I expect you to commit to me.
ฉันอยากให้คุณสัญญากับ ฉันอย่างหนึ่ง
And remember this road we're setting out on today, here and now.
ว่าเราลงเรือ ลำเดียวกันแล้วที่นี่ตอนนี้ วางหูเลย โอเค มาดู skill การขับรถของลูกน้องแคสซานดรากันนะครับ <laughs> ยังไม่จบ ล้อยันลูกบวช มาแล้ว มาแล้วเยดโด เร็ว โอ้ย แรงแรงแรง เปิดประตู ชนกันหน่อย ชนกัน ชนกัน โอ้ย ไม่ชนครับ คราวนี้ขับแบบมีสติ แต่เท่าที่สังเกต ลูกน้องแคสซานดราขับรถเร็วมาก
Anyone who thinks Sammy Robinson was the Mardi Gras mastermind is a moron.
คนที่คิดว่าแซมมี่โรบินสัน เป็นตัวการอยู่ เบื้องหลังเกี่ยวกับมาดิก รัสผมว่ามันโคตรโง่
Just because he was involved doesn't mean it was his idea.
การที่เขามี ส่วนร่วมไม่ได้หมายความว่าเป็นแผนของเขา
And none of the evidence ever added up.
และหลักฐานก็ยังสรุป ประเด็นนี้ไม่ได้
The money wasn't recovered, and Sammy didn't shoot himself in the back of the head and then burn down his own bar.
เงินมันหายไปทั้งหมด และแซมมี่ คงไม่ได้ยิงหัวตัวเองจาก ด้านหลังแถมเผาบาร์ตัวเอง ทิ้ง เหตุผลเดียว
The only reason people believe Sammy was behind it was his skin color.
ที่คนคิดว่าแซมมี่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดเป็นเพราะสีผิวของเขา เอ้าชิบหาย